150,000 บาท
ถือว่าน่าสนใจนะที่สำหรับคนรักท่านมากเลยครั้งนี้คือวันที่ 28 มีนาคม 2567 ต้องมาที่ไทยทุกสาย ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าตรงนี้130นะ
เออ
ตัวที่ว่าใน
ก็นะฮะเดี๋ยวเราไปช่วงต่อไปก็คือแน่นอนนะว่าต่อไปนี้จะเป็นช่วงเพลงที่เราได้ดู ที่ยังไม่ต้อง
ด้วยกัน ผมก็จะเป็นอย่างนี้เลยคือเองนะครับในวงนี้ หมดแล้วหรือยังเพราะว่าขายดีมากเลยเอาของ ได้
ครับผม รวมถึงมาสเตอร์คูลด้วยนะครับใครที่ติดไหม อะไรบ้างโอ้ยร้อนเลยนะมาสเตอร์คูลนะช่วยได้นะครับมาสเตอร์คูลพัดลมใจเย็นเย็นกว่าพัดลมเย็นที่หน้าหน้าไหนก็ เย็น
เป็นดีนะพูดถึงเรื่องนี้ก็กินนะอย่างมีซอสอีกครบจบในความเดียวแล้วก็เนเจอร์กินเลย
ครับผม อ่ะนี่นะตรงนี้นะฮะ
นี่ไงฝั่งนี้นะครับทีมเที่ยวนะทีมเที่ยวเป็นเรื่องของทางบำรุงเส้นเป็นเซรั่มแชมพูครีมนวดนะฮะและครีมคุณโปรชื่อเลยนะเพราะว่าใช้สารสกัดที่ดีมากเลย
ครับผมแล้วก็ ไม่ใช่นะ เดี๋ยว
ของเรานะครับมีมากมายถึงความเยอะแยะเลยท่านที่ยังไม่ได้คูปองลุ้น10,000 บาทนะครับทำมูลค่า10,000 บาทให้เรียนกันไปที่บูธการตลาดก่อนนะครับได้รับคูปองแล้วก็เขียนชื่อนะ